ให้ได้ปิดบาตรไว้ ในขณะที่เพิ่นสวดพระหงส์เฮาก็ได้ตั้งต่อนะครับในการ
สวัสดีญาติโยม นี่ก็เป็นเวร
ฟังธรรม
โฮมกฐินเป็นที่
นะครับที่คณะสงฆ์เพิ่นได้สวด บ่แม่นว่าเพิ่นสวดมนต์อยู่ทางหนึ่งยังมายางใส่บาตรส่วนสร้างส่วนสร้างอยู่ก็คือว่าเป็นการให้
บ้านคำตนา วัดป่าสันติวนาราม วัดป่าสันติมิตรกาวาสนะเพิ่นโฮมกฐินมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ความเคารพในธรรม นะครับ ก็ถือว่าเป็น
ตอนนี้กำลัง รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ที่จะมารวม เจริญพุทธมนต์ อยู่ที่ ศาลาลงน้ำของ บ้านคำตนางานกฐินวัดป่าสันติธรรมมิกาวาสบ้านคำตนาพี่น้องในช่วงหลังจาก แห่กฐินอ้อมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนี่ ญาติโยมกำลังพักผ่อนรอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออยู่นะ อีกสักครู่หนึ่งประมาณห้าโมง ห้าโมงก็ หลวงพ่อก็จะเดินทางมาฮอด สถานที่ ลงน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะอีกรออีกสักครู่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ
สัมปฏิสิน ทิยา สัพพะโรคา วินาสายะ ปริตังทุกขมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตา ปะทันตา อวิตเกตาวริตังมนันตุ สัพเพกาเมจรุเปกิริสกรตเตจันทริเกวิมาเน เตเประเตจกาเมธรรมกิหาวะตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสรวิสเมย คนคนไหนมั่งที่จะถวาย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะนั่งรอเลยครับ ลูกที่หนึ่งของใครลูกที่สองของใครสามของใครอย่างเงี้ย
กล่าวคำถวายทานเหรอ นั่งบอกตั้งใจเด้อ ทำจิตใจให้สงบ เพื่อเข้าที่จะถวาย ให้กับเรียนจารย์เด้อ ก็เรียนจารย์เด้อ เออเรียนเด้อ เอาเรียนจารย์เลย เอาไปก่อนเด้อ เอาลูกนั่งดีๆลูกเออนั่งดีเด้อ เอาจากที่ ใจบุญกุศลที่มาร่วม ในการทำบุญ ทางที่ยังมีสำนักการมกการใจเด้อสภาพ คนเลย
โอ้ ฮ้อนแล้วบ่
ลมลม
มันบ่ตกดอกคน
ไปจับเด้อ
โรซิ่ง แอนโรซิ่งมัน ผมคงฮ้อน
การออกมามีการไม่การเออใหม่
อ่ะ อดเอาอดเอาสิเนี่ย
เจริญพรเจ้าภาพมานั่งด้านหน้าพาไปไปจากทางบางกอก
มาด้านหน้าเด้อ
เจ้าภาพของ
เออไป ตามความรายการเนาะ
เจริญพรเจ้าภาพมานั่งด้านหน้าหมดเลย เออ
อ่านั่นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไทยโยมก็จะพากล่าวคำถวายก่อน
ครับครับ
โยมแม่ใกล้ๆพระเลยนะ
เอาไปก่อนไป โอเคแล้วเนาะโอเคครับว่าตามเด้อ ว่าตามเด้อ
วางไว้ก่อน
ตั้งใจดี
ไอ้เนี่ยไปวางหักแยกกัน ถ้ายกพูดฉันบอกเลย
ไอ้คือไร
เอาไปถ่ายของแห้ง
ไปผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่าจมแล้ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บอกแม่โซ่เบาด้วย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังภันเต จตุปัจจยานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ อุโนสยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังภันเต จตุปัจจยานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่ท่านพระสงฆ์ ขอท่านพระสงฆ์จงรับ ซึ่งจตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บรรดาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ภรรยาสามี บุตรีบุตรตา พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระแม่ธรณี จงได้มารับเอากุศลผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำณวันนี้ ขอกุศลผลบุญอันนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยตามส่ง จงไปถึงพระนิพพาน หากดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายที่กล่าวนามมาแล้ว ตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาไปถวายเด้อ
ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิ
วันสันตสัมบโลโค เวนัสตุมาเตมภวัตวันตราย สุขี เดียกายโกมภวะอภิวันนาสี สานิจังวันทาปัจจายโน จัตตา ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง สปัญญาวทัญโยเวตมาสลากาเลนะเตียน อาลิเยสุอุสุปุสุตาเตสุเวปัสสันนมนาตาสเวปุลาโหติตา ตาทาอนุโมทานติเวยาวาจังกะโลนติวานเตนะตากินาโอ เตปิปุญญาสภากิโนตัสมาทเตอปติวานาเจต ตาเทียนังมหาพลัง ยานิปลโลกัสเมงปฏิทาโหนติปานินันติ พลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต ชยันโต โม ทิยาโมเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิสโยโหหิสยาสุ หะเลอปราติตาปาลังเกเสเสปทาวิภก อภิเสกสัพพบุญญานังอาคาปัน บโม เตสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุ ติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยต ธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวา ปทากินังมทากินังมโนกรรมังปานิ ปทากินา มทากินานิกาตวันนรพัตเต ปทากิเน